All-New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้สีขาวปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน บาทนะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังดูกระบะอยู่นะครับ ต้องชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับปานเพชรยนต์นะครับ ผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวกระบะคันนี้ให้ดูนะเป็น All-New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีขาวมุกนะครับผม ปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แต่ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวก่อนนะ ผมปานเพชรยนต์นะฮะหรือว่าปานขายรถมือสองนะครับ เป็นพนักงานขายรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เป็นบริษัทขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในยะที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับผมแล้วก็ มีรถให้เลือกมากมายกว่า ห้าร้อย คันนะครับ มีทั้งกระบะแบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะฮะหรือจะเป็นรถตู้หน้าสั้นหน้ายาวนะครับผมหรือจะเป็นรถครอบครัวเป็น พี พี วี อย่างนี้นะครับผมมีทั้งอ่าถ้าเป็นอัลติสเนี่ยจะเยอะมากๆ ใครอยากดูอัลติสใครอยากดูอะไรได้หมด หรือใครอยากดูกระบะรุ่นอื่นๆนะมีทั้งนิสสันนะครับผมแล้วก็มีทั้งอ่าตัวอ่ารีโววีโก้วีโก้วีโก้นะฮะแล้วก็เป็นอ่าของโตโยต้าอะไรอย่างนี้เราก็มีนะครับผมก็บริษัทของเรานะฮะตั้งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะเปิดมาแล้วประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับผมเปิดมากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะฮะตั้งอยู่บนที่ดินของตัวเองนะครับเวลาซื้อรถกับเราแล้วไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะจองรถตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง วันแม่นะครับพาแม่มาซื้อรถอะไรอย่างนี้นะฮะได้รับ warranty เพิ่มนะครับคือการรับประกันตัวรถ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเลยนะฮะควบคุมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับลูกค้ายังจะได้การรับประกันจากทางบริษัทด้วย สามสิบ วันนะฮะสี่หัวข้อใหญ่ๆก็ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับก็เรารับประกันให้ด้วยนะถ้าออกรถกับเรานะฮะไม่ต้องกลัวเราหนีหายไปไหนเพราะว่ามันอยู่อ่าเพราะว่าบริษัทเราตั้งอยู่ ตั้งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะครับก็มาเมื่อไหร่ก็เจอนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็น All-New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้นะครับเป็นสีขาวมุกนะฮะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นราคาสดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถูกกว่าตอนเปลี่ยนป้ายแดงประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะฮะเอ้ยขอโทษทีก็ถูกกว่าตอนเป็นป้ายแดง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเพราะว่าตอนเป็นป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ แปดแสน แปดแสน นิดๆนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะเหลืออยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ได้เป็นฟรีดาวน์ด้วยนะฟรีดาวน์นะครับผ่อน หมื่นหนึ่งพัน นะครับประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะหรือว่าใครอยากจะ ใช้เงินดาวน์นะครับ หรือจะซื้อสดก็ได้นะฮะก็จะได้ผ่อนน้อยลง ถ้าเกิดว่าใช้เงินดาวน์ก็จะได้ผ่อนน้อยลงกว่านี้อีกนะครับผมและอ่ะก็ถึงเวลาแล้วเนาะเราก็มาดูคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระบะ สี่ ประตูนะครับ เป็นตัวยกสูงเป็น Highlander นะครับผมเป็น Highlander นะได้อะไรบ้างใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะพามารับชมนะฮะหนึ่งเลยนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นอ่าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะฮะมาพร้อมกับไฟ daytime นะครับผมไฟ daylight ตรงนี้เนาะเส้นสายของเขาตรงนี้นะไฟตัวนี้สวยมากเลยนะเพราะว่าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะเวลาการส่องสว่างของไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะส่องได้ไกลนะฮะมันจะไม่ออกด้านข้าง มันจะอยู่อยู่ในจุดที่วิสัยทัศน์ของเรานะกระจังหน้าเนี่ยเป็นเคลือบโครเมียมมานะครับเคลือบโครเมียมมานะครับทั้งสองทั้งสองขีดเลยนะครับ ทั้งสองอันเลยเนาะแล้วก็โลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมเหมือนกัน ช่องรังผึ้งใหญ่ๆ ระบายความร้อนได้ดีนะช่องรังผึ้งเนี่ยใหญ่มากแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะฮะจะอยู่จะไม่ได้อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ จะอยู่จะอยู่ข้างล่างของไฟไฟหน้ารถอีกทีหนึ่งนะฮะสวยนะครับด้านหน้าเนี่ยสวยนะแก้มข้างนะฮะไม่มีอ้าออกไม่มีอะไรเลยนะครับ แนบชิดมากฝั่งนี้ด้วยนะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แนบชิดนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า All New นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ ตัว Z นะครับเกียร์ออโต้ล้อแม็กนะครับแม็กเนี่ยได้ขนาด สิบแปด นิ้วมาให้นะครับอ่าตัวนี้ได้ยาง สองหกห้าทับหกสิบ นะครับเป็นขนาดยางนะครับผมก็ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว โลโก้ Highlander นะครับก็ยังอยู่ครบนะ ยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบนะ เส้นสายของเขาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ เพราะว่ารถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำมานะครับ รถไม่เคยทำสีมา เดี๋ยวผมจะพาดูอีกทีหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะผม แล้วก็มีสีดำแซมเข้ามา มีพร้อมมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะเบ้ามือเจิบเบ้ามือเปิดนะเป็นเคลือบโครเมียมมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบ้าเบ้ามือเปิดเป็นโครเมียมด้วยเนาะ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะฮะ ด้านในสะอาดมากๆ สะอาดมากๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปด้านในเดี๋ยวเราดูรถรอบคันก่อนนะฮะ <coughs> liner มีมาให้แล้วนะ liner กันรอยขีดข่วนเป็นอ่าของ D-Max เลยนะ เป็นของแท้จากจากศูนย์เลยนะ เป็นของแท้จากศูนย์ ไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายของตัว D-Max ที่อ่าเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ สวยมากนะ โลโก้ Z นะครับผม แล้วก็ ดี ดี ไอ นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max ก็ยังอยู่นะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะฮะก็เป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยนะ มีอ่ามีกันชนท้ายแบบ built-in นะแบบ built-in นะครับผมแบบ built-in ขึ้นลงสะดวกนะครับ ง่ายด้วยนะ สวยมากนะฮะดูฝั่งนี้ก็เส้นสายของเขาก็ยังอยู่ครบครับ อยู่ครบนะฮะ เพราะว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีลักยิ้มแน่นอนครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำมารถที่เพชรยนต์นะฮะเลือกมาขายเนี่ยคัดเกรดดีๆมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเพราะว่าบริษัทตั้งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมพอตั้งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วเนี่ยถ้าขายรถไม่ดีไปเนี่ยโดนโจมตีไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องเลือกรถเกรด A เกรดดีๆมาขายนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อ นะครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะฮะตรงนี้หุ้มหนังมาแล้วนะครับ ตรงที่พักแขนนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับ กระจกมองข้างขึ้นลงอย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม start stop นะครับผมก็เป็นปุ่มเวลาติดไฟแดงเนี่ยรถมันจะดับนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจบางคนเนี่ยตกใจว่าทำไมรถดับ จริงๆมันเป็นการระบบการทำงานของ เกียร์ออโต้นะครับผมมา ขึ้นมาข้างบนนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อน อ่า นะครับผมพอเปิดเข้ามานะครับเห็นไหมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่มองได้ชัดเจนนะครับมีอ่า ระบบดิจิตอลต่างๆก็ดูดีนะครับตัวนี้นะครับอ่ากันชน คอนโซลหน้านะฮะก็เป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับเป็นหุ้มหนังแบบนุ่มๆเลยนะแบบนุ่มๆเลยนะหน้าจอได้ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว หน้าจอสัมผัสนะฮะเป็นหน้าจอสัมผัสสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะเชื่อมต่อเนี่ยก็เป็น จี พี เอส ขึ้นหน้าจอทันทีเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็มีอ่า Cruise Control มาให้แล้วนะครับโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม multifunction อยู่ที่ซ้ายมือของเราเนาะแล้วก็หน้าจอเสร็จไปแล้วเนาะแล้วก็เป็นแอร์นะครับแอร์เนี่ยเป็นแอร์ manual นะครับผมแต่ว่าเกียร์ตัวนี้นะได้เกียร์ออโต้มานะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังแบบนี้เลยคู่มือยังอยู่ครบนะฮะคู่มือยังอยู่ครบนะครับภายในเบาะหนัง คอนโซลหน้าเนี่ยตกแต่งด้วยสีสีดำเทาดำมาด้วยเนาะมีช่องเปิดเก็บของทั้งสองช่องเลยนะฮะช่องบนกับช่องล่างและช่องใหญ่ด้วยเนาะไฟหน้ารถนะครับก็ติดนะครับไฟหน้ารถติดหมดเลยไฟในรถติดหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ติดหมดเลยนะครับ กระจกในที่บังแดดก็มีมาให้นะครับพร้อมกับไฟนะครับผมไม่ได้มีฝั่งเดียวนะมีสองฝั่งเลยนะครับสวยมาก เหมาะกับแม่บ้านนะฮะแม่บ้านไม่ด่านะเวลาขับรถไปไหนมาไหนแต่งหน้าเนี่ยฮะมีที่เก็บแว่นตาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันนะฮะ เปิดเข้ามาด้านหลังนะเปิดเข้ามาด้านหลัง ด้านหลังก็ดูกว้างนะฮะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะเบาะหนังนะครับผม เบาะหนัง เนาะเบาะหนังเบาะหนังแท้จากอ่าโรงงานเลยนะครับก็ด้านหลังเนี่ยผม สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหัวเข่าไม่ชนนะ สังเกตดูเหลือๆเลยหัวเข่าไม่ชนนะครับนั่งสบายคันนี้นะฮะภายนอกสวยภายในสะอาดนะฮะรอบเดินเบาไม่สวิงนะครับพวงมาลัยไม่มีกินซ้ายขวาแน่นอนครับแล้วก็อ่าเครื่องเงียบนะฮะเครื่องเงียบมากๆนะครับแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะดูครับผม ไมล์อยู่ที่อ่า ไมล์น้อยนะฮะอ๋อตัวนี้ยังไม่โชว์ไมล์ใช่ไหม ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เองนะตัวนี้นะใครอยากเห็นตัวใครอยากเห็นรถอยากดูรถเข้ามาดูรถได้นะหรืออยากดูรุ่นอื่นก็ได้นะครับของเรามีรถให้เลือกมากมายกว่าห้าร้อยคันเลยนะมาไปด้านหลังก็ ไปเราจะมาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่ง นะฮะ พอเปิดเข้ามาในห้องเครื่องแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความสะอาดสะอ้านของห้องเครื่องก่อนห้องเครื่องนี่สะอาดมากเลยนะครับผมไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรแต่อย่างใดเลยนะยังเครื่องยังเงียบมากไม่สวิงนะครับผมน้ำยาเกียร์น้ำยาอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับยังอยู่เต็มเลยนะฮะนี่สังเกตดูแล้วมาดูนะครับว่ารถคันนี้เคยทำอะไรมาบ้างนะสังเกตดูที่ฝากระโปรงหน้ากันก่อนเนาะฝากระโปรงหน้าเนี่ยมีซิลิโคนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ถ้ามีซิลิโคนอยู่เนี่ยรถไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงนะฮะรถไม่เคยทำฝากระโปรงมานะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับรถฝากระโปรงเคยทำสีไหมสังเกตดูที่ฉลากแจ้งเตือนยังติดอยู่ ถ้ามีฉลากแจ้งเตือนรถไม่ได้ทำสีมานะครับฝากระโปรงเคยถอดไหมไม่เคยถอดนะฮะดูเห็นไหม ไม่เคยถอดไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะครับด้านนี้ด้วย ด้านนี้ก็ไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับผมอ่ะห้องเครื่องนะหัวน็อตก็ยังอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะห้องเครื่องเนาะ ชัดเจนยังอยู่ครบเลยนะครับ หัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนสังเกตดูดีๆ เห็นไหม สวยมากนะฮะอันนี้เครื่องยนต์ยังอยู่ยังสวยมากเพราะใช้งานไปแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับผมอ่ะเรามาดูสปอตด้านหน้ากันต่อนะฮะ เราเปิดเข้ามาดูรอยอาร์คนะครับรอยอาร์คเนี่ยรอยอาร์คเนี่ยมีนะครับมีสปอตก็ยังอยู่นะยังอยู่ชัดเจนนะครับรถไม่มีการชนหนักมานะฮะไม่มีการทำสี นะครับรอยลักยิ้มก็ยังไม่มีเลยผมตรวจดูรถเมื่อกี้ อ่ะด้านหลังเหมือนกันรอยอาร์คก็ยังอยู่ครบรอยสปอตก็อยู่ครบนะฮะ มา ไปฝั่งนู้นกัน อันนี้เป็นตัวสี่ประตูนะครับสี่ประตูเนาะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะรอยสปอตก็ยังอยู่รอยอาร์คยังชัดเจนนะครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะ รอยสปอตก็อยู่รอยอาร์คชัดเจนไหม ยังอยู่ยังชัดเจนอยู่นะครับทุกอย่างสวยหรูสวยงามนะฮะตัวนี้นะครับภายนอกสวยนะฮะภายนอกสวยภายในสะอาดนะครับเครื่องเดินเบาเครื่องเดินเบาไม่สวิงนะครับผมพวงมาลัยไม่มีกินซ้ายขวาแน่นอนนะครับเลขไมล์น้อยมากอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมถูกกว่าตอนเป็นป้ายแดงอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะตัวนี้นะอ่ะก่อนเออเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะฮะตัวนี้นะครับก็เป็น Isuzu All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์ออโต้นะครับผมก็เป็นปี สองพันยี่สิบ สีขาวเนาะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะราคาสดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆเจ็ดปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับได้ตัวยกสูงได้สี่ประตูคุ้มมากๆถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะพอผมลงคลิปนี้ไปนะครับก็ทักเขากันเข้ามาเลยเนาะแล้วก็ ช้าอดด้วยนะช้าอดนะเพราะว่าเซลล์ที่นี่มีกันเยอะมากนะครับเขาขายลูกค้าก็เยอะมากลูกค้ามา walk in มาต่อวันเนี่ยเป็นสิบคนผมตกใจเลยมาสิบคนโอ้โหไม่ได้พักกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจทักกันเข้ามาสอบถามนะฮะหรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง หก สี่ หก สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง หก สี่ หก สอง หรือจะ inbox ใน ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ถ้าเกิดว่าใครสนใจทักมาฮะเดี๋ยวผมปิดจบให้นะแล้วก็วันนี้ผมขอจบการนำเสนอตัวรุ่นนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเสนอรุ่นอื่นให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ